โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบสาม หมู่หนึ่ง ตำบลนาปู่ป้อม อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม แบ่งออกเป็น สาขาทุ่งสาแล และห้องเรียนไม้ซางหนาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบ คน โดยมีนางสาวอุทัยวรรณ วุฒิสาร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ได้ดำเนินการตามกรอบโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สอง ดาว หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ได้มีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมแห่งการเรียนรู้ ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน บริเวณโรงเรียนมีป้ายคติสอนใจ มีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงกบ การเลี้ยงหมู และการเลี้ยงปลาดุก โรงช่างซ่อมรถ เป็นต้น โดยโรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ให้มีบรรยากาศที่ดี สะอาดร่มรื่น สวยงาม มีความปลอดภัย ปลอดอบายมุข เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม มีการบันทึกการใช้สถานที่ และห้องปฏิบัติการปลูกฝังด้านคุณธรรม รวมทั้งรายงานการใช้แหล่งเรียนรู้ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ยังได้อาศัยการจัดการสภาพแวดล้อม ในการพัฒนาจิตใจของนักเรียน โดยแบ่งพื้นที่การรับผิดชอบดูแล เพื่อฝึกความรับผิดชอบ การเสียสละ และการมีจิตสาธารณะ โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ได้ดำเนินการจัดประชุมวางแผนดำเนินโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณธรรม แผนปฏิบัติการประจำปี และได้มีการกำหนดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมที่พึงประสงค์ ลงในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ได้สร้างความรู้ความเข้าใจ โดยการวางแผนประชุมระดมความคิด ค้นหาปัญหา วิเคราะห์สาเหตุ และกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ของผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา ทำให้เกิดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ดังนี้ ประหยัดให้เป็นนิสัย สร้างวินัยมีความรับผิดชอบ โดยนำคุณธรรมอัตลักษณ์บูรณาการกับกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมเทิดทูนพระมหากษัตริย์ กิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธง กิจกรรมมารยาท การรับประทานอาหาร เป็นต้น และได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การดำเนินกิจกรรมโครงการคุณธรรมของโรงเรียน ผ่านทางช่องทางสังคมออนไลน์ และสื่อสิ่งพิมพ์เช่น เฟซบุ๊ก แฟนเพจของโรงเรียน และได้มีการสร้างเครือข่าย ทั้งภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียน รวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนมีการจัดโครงการค่ายยุวชนคนคุณธรรมเป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และปลูกจิตสำนึก จิตอาสา ให้กับนักเรียน นำไปใช้ในการพัฒนาตนเอง พัฒนาสังคมส่วนรวม ให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมหนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงาน นักเรียนได้จัดทำโครงงานทั้งสิบห้องเรียน เป็นกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยมีโครงงานระดับโรงเรียนคือ เด็กดีมีวินัย ใส่ใจตรงต่อเวลา โครงงานครูคือ ครูดีสอนเต็มเวลา และโครงงานผู้บริหารคือ แต่งกายถูกระเบียบ มีวินัย เรียบร้อยเหมาะสม เป็นที่ชื่นชมของโรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม จากการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ได้รับการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสจากหน่วยงานของรัฐ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ในระดับ เอ โดยมีคะแนน แปดสิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด คะแนน สอง ด้านผู้บริหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณธรรม แผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน มีการนิเทศติดตาม การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม และนำผลการนิเทศมาใช้ในการพัฒนาโรงเรียน ตามแนวทางการปฏิบัติโรงเรียนคุณธรรมสพฐ จากการบริหารงานที่เป็นระบบ ส่งผลให้ได้รับการประเมินจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน มีความพึงพอใจต่อการบริหารงาน ผู้บริหารมีการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีอุดมการณ์ อดทน เสียสละ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ส่งผลให้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นผู้บริหารที่มีความอุตสาหะ ในการบริหารจัดการ บนบริบทพหุวัฒนธรรม และประกาศนียบัตรเกียรติคุณ ครูดีศรีปางมะผ้า สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม มีความรู้ความเข้าใจ คุณธรรมจริยธรรม จัดกระบวนการพัฒนาและขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่บูรณาการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงลงสู่เนื้อหา ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาของตนเอง และบูรณาการผ่านกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น การทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน ชุมนุม การไปวัดในวันสำคัญต่างๆ ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง มีการสร้างเครือข่ายครูภายในโรงเรียน ผ่านกิจกรรม ชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี และการสร้างเครือข่ายภายนอกร่วมกับครูโรงเรียนอื่น และเข้าร่วมอบรมเป็นเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูและบุคลากรภายในโรงเรียน มีความประพฤติและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับจากบุคคล หน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอก ส่งผลให้ครูและบุคลากรของโรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ครูดีศรีปางมะผ้า สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม มีความรู้ความเข้าใจ ด้านคุณธรรมจริยธรรม สามารถจัดทำโครงงานคุณธรรมของห้องเรียน เช่น โครงงานคุณธรรมเรื่อง เดินแถวเป็นแนวสวย ระดับปฐมวัย โครงงานคุณธรรมเรื่อง ห้องเรียนน่าอยู่ เพราะหนูมีความรับผิดชอบ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามโครงงานคุณธรรมเรื่อง รองเท้าเข้าที่ เด็กดีทำได้ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่มุ่งเน้นความมีวินัย ความรับผิดชอบ และการประหยัด เป็นแบบอย่างที่ดี และมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียน ทำให้ผลการประเมินด้านการส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดหกสอง ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ร้อยละ แปดสิบห้า โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม จะมุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีของสังคมต่อไป